เป็นต่อไปครับในเรื่องของการทำลายศาสนาของ ระบอบศักดินาเนี่ยเรื่องของธรรมกายเนี่ยเราจะเอามาเป็นแนวร่วมหรือเราจะต่อสู้ร่วมกันยังไงดีเพราะว่าธรรมกายเองก็ถูกระบอบเนี่ยค่อยๆรุกฆาตทีละเล็กทีละน้อย เช่นเดียวกับทักษิณเหมือนกัน
ผมถามนะครับว่าที่สายยังบัตรพูดเนี่ย มันมีหลักอยู่ว่าต้องมองทุกคนเท่ากัน
อืม
ครับ คุณจะมองว่าประชาชนโง่ไปทำบุญให้ธรรมกายคงไม่ถูกกันนะเขาไม่ได้บังคับ
อืม อืม
แล้วคนที่ทำบุญให้ธรรมกายไม่ใช่โง่นะ
ครับ
ไอ้อะไรดีแท็กบุญชัยมันไม่ได้โง่รวยชิบหายเลย
ครับ
แล้วแต่ละคนที่ผมรู้จักครับระดับร้อยล้านพันล้านเต็มไปปื้ดแลนด์แอนด์เฮาส์พวกนี้นะ
ครับ ครับ
เขาไม่ได้โง่นะผมถามว่าไปทำไมผมรู้จักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ผมถามว่าท่านไปทำไมเขาบอกว่าไปฝึกสมาธิ
ครับ
มันทำให้เขาเนี่ยเพราะปัญหาเขาเยอะ เรื่องทั้งสารพัดนะทั้งลูกน้องทั้ง การเขาเขาบอกเขาไปนั่งแล้วเขาทำสมาธิทำให้เขา มีสมาธิแล้วก็จิตใจเขาโปร่งใส ค่อนข้างปลอดโปร่งเออผมก็งงเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ทำให้ใครเดือดร้อนเขาก็ไม่ได้ทำเท่าไหร่นะ และทั่วโลกเขาก็ยกย่อง แล้วผมถามว่าเขาบังคับมีหนึ่งหนึ่งสองไม่ใครดูหมิ่นพระธรรมะหลวงพ่อธรรมชโยจะต้องติดคุกสามถึงห้าปีมีไหม
ไม่มีนี่ครับ
ไม่มีฮะ
ครับ
มีออกข่าวสองทุ่มไหมครับมันต้องดู
ไม่มีไม่มี
แล้วมีลูกมีหลานมาเพ่นพ่านขบวนรถติดมีไหม
โอ้ไม่มีอันนี้ยืนยันเลยครับ
นานๆออกมาทีประเภทเดินธุดงค์อะไรเขาที่มีดอกอะไรดาวเรืองใช่ไหม
ครับผม
ก็ธรรมดาไปเหยียบดอกไม้ทุก
แต่เนี่ยประชาชนเขาก็ต้อนรับเนี่ยครับ
มันแล้วแต่เขาเขาจะเหยียบดอกไม้ไม่ได้เหยียบหัวมึงอะไร ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนเป็นตุเป็นตาอุ้ยเหยียบดอกไม้เท่ากับเป็นเทพ แล้วกูถามมึงนะ ธรรมชโยหลวงพ่อธรรมชโยเคยให้คนไปกราบตีนไหม นายกยิ่งลักษณ์ผมไม่รู้คนเป็นนายกต้องไปกราบตีนไม่ใช่กราบตีนภูมิพลนะกราบตีนแม้แต่ลูกแม้แต่หลานภูมิพลเนี่ย
ครับ
เขาเคยทำอย่างนั้นไหมครับ
ไม่มีนะครับ
เขาก็ไม่ไปยุ่งคือใครจะมาก็มาไม่มาก็เฉย แล้วผมสังเกตดูนะ เขาโดนต่อว่ามาตลอดนะ ผมฟังเขาแถลงตอนที่มีเรื่องผมถึงมาฟังปกติผมไม่เคยไปฟังธรรมกายผมเฉยๆนะ
ครับผม
ใครรับถือเลย ผมเพิ่งมาเลือกธรรมกายตอนที่เขาโดนกระทำเนี่ยแหละแล้วก็มาแถลง
ครับ
แล้วเขาบอกเขาไปซื้อโบสถ์ที่ ยุโรปยุโรปนะเขาเปิดสาขาหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งทั่วโลก
ครับผม
แล้วสิ่งที่เขาทำมันก็คือว่า ทำให้ทั่วโลกเนี่ยยอมรับว่าประเทศไทยเป็นศูนย์ของพุทธแต่พุทธแท้พุทธเดิมผมไม่สนใจนะเพราะว่า คนส่วนใหญ่เขายังถืออย่างนั้นน่ะ
ครับ
คนส่วนใหญ่เขายังทำบุญไหว้พระถือศีลครับเข้าพรรษาเขาไม่กินเหล้า จะโง่จะฉลาดเชื่อผมไม่รู้แต่ว่าเขาคือคน
ครับ
และผมไม่ได้เหนือกว่าเขานะอย่างที่สายยังบัดพูดคุณต้องถือว่าคนมันเท่ากันเนี่ย
ครับผม ครับผม
เขาจะอาชีพอะไรจบอะไรมานับถืออะไรมันเรื่องของเขาครับ และผมไม่มีสิทธิ์จะไปวิจารณ์เขามาก มันเป็นสิทธิ์แต่เขาไม่ได้มาบังคับผมโอเคจบ
ครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้การที่ไปเที่ยวกล่าวหาผมถามว่าคุณกล่าวหาเขานี่นะ หลวงพ่อพระธรรมชโยจะดีจะไม่ดีผมรู้แต่เขาไม่เคยมาลังไม่เคยยึดอำนาจจริงไหมหลวงพ่อธรรมชโยเคยบอกให้คสชยึดอำนาจไหม
อ่าถูกต้อง อ๋อไม่มีนะครับ
สนธิวกรินหลวงพ่อเคยบอกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมเคยเอาคนไปค้างคุกแล้วไปกระทืบตายแบบหมอหยองในคุกเคยไหม
อ๋อไม่มีอันนี้ไม่ใช่เลย
แล้วกูถามว่า มึงจะมาเอาอะไรกันหนาบอกว่าทำบุญ ข้อหาคือเครดิตยูเนียนคลองจันทน์เมื่อวานผมดู ช่องทีนิว ช่องไอทีนิวไอสนธิยามันไปลูกน้องมันโผล่ไปนู่นเองนะมันอยู่ใบทีวีเดี๋ยวนี้มันทีนิวมันย้ายไปอยู่ใบทีวีแล้วนะ มันพูดทำนองว่า ประชาชนเดือดร้อนมากเครดิตยูเนียนคลองจันทน์เดือดร้อนเป็นหมื่นๆคน มันไม่ได้เดือดร้อนพระธรรมชโยนะ ไอคนนี้มันก็ไปทำบุญให้กาชาดเผลอๆทำบุญให้ในหลวงด้วยสองทุ่ม คือมันพูดจนน่ากลัว ประเภทพูดจนเลวร้ายไปหมด แต่สิ่งที่เราเห็นนะความชั่วร้ายที่เราเห็นทุกวันนี้นะมันเป็นเพราะใครครับถ้าไม่ใช่ระบอบภูมิพลจริงไหม
ครับ นี่คือถือว่าเป็นปัญหาหลักของประเทศนี้เลยใช่ไหมครับ
นี่แหละเป็นยุทธศาสตร์ของเขา
เออ
ยุทธศาสตร์ของระบอบนี้เขาต้องการจะทำลายใครเขาก็ต้องสร้างความเชื่อฝังหัวให้ประชาชนก่อน
ฝังหัวเป็นคนไม่ดีเป็นผู้ร้าย
ครับต้องตีกระหน่ำตีตีหลายๆด้าน
เออ ผมก็งงนะโอเคว่าเมื่อก่อนที่คอมมิวนิสต์เอาคนไปไถนาโอเคครับทักษิณทุนสามานผมจะงง มันมีทุนสามานด้วยเหรอวะ ไอ้พวกต่อต้านทุนสามานนะโคตรจะสามานโกงบริษัทไอ้สนธิลิ้มเนี่ย ทำบัญชีปลอมดูดเอาเงินของประชาชนไปให้ลูกตัวเอง บริษัทเจ๊งแต่แม่งอยู่บ้านท่าพระอาทิตย์เป็นวังเก่าอะ ใช่ไหม
ครับ
มันประเภทที่ว่าทุนสามานพอต่อมาปุ๊บ สมเด็จช่วงข้อหาอะไรครับรถหรูธรรมชโยข้อหาอะไรครับ ฟอกเงิน
ครับผม
พระธรรมชโยนี่ฟอกเงินเหรอวะสมเด็จช่วงนี่รถหรูแหละ กูว่าถ้ามึงกล่าวหาภูมิพลฟอกเงินรถหรูกูจะไม่ว่าเลยนะไอ้เหี้ยนี่โคตรหรูเลย ไม้บัคคันละเจ็ดสิบห้าล้านมันมีตั้งกี่คัน
ครับ
ใช่ไหมรถหรูไม่มีรถหรูรถเป็นขบวน ไอ้นั่นรถคันเดียวแล้วไม่ได้ออกมาวิ่งนะอยู่ในตู้รถหรู
อยู่ในพิพิธภัณฑ์
เอาให้เด็กดูเขาบอกรถหรู
ครับ
แล้วไม่หรูจะให้เด็กดูได้ไง เขาดูความหรูเขา เขาเรียกว่าเป็นอะไรวิทยาทานเนี่ยให้เด็กมันดู
ครับผม ครับ
เด็กบางคนมาดูรถแล้วมันชอบสมัยก่อน กษัตริย์พระองค์ยังเด็กๆอยู่พระองค์เจ้าพีระนักแข่งรถเลย
ครับ
สมัยนู้นเขายังชื่นชมอะไรครับ บางคนชอบรถชอบจริงๆเด็กมันดูก็เกิดความรู้เออ ต่อไปอยากจะทำรถอยากจะแข่งรถ แล้วกูถามว่ากษัตริย์ภูมิพลเอาไอ้กระทิงแดงไอ้ฟอร์มูล่าวันใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ตอนนั้นป่วยอยู่ศิริราชมาดูให้ไอ้แชมป์กระทิงแดงอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันแปลกนะคือมันจะหาเรื่องเพราะฉะนั้นนะมันไม่ใช่ว่า สมเด็จช่วงไม่มีหรูก็ต้องมีเรือหรู มีมีอะไรสักอย่างนึงอ่ะ ธรรมชโยถ้าไม่คิดอยู่ก็ต้องเรื่องอื่นครับจริงไหม
ครับ
คนตั้งใจที่จะหาเรื่องนะ
ตั้งใจที่จะทำลาย
ใช่
อันนี้เป็นยุทธวิธีเขาของเขาไหมครับ
เป็นครับเป็นยุทธศาสตร์ของเขาเลย
ครับผม
ที่ต้องการทำลายคนที่จะมีบารมีมาเทียบเท่า
ครับ
นะครับเขาจะต้องทำลายด้วยวิธีการต่างๆ
เริ่มต้นด้วยการสร้างข่าวก่อน
สร้างข่าว
คล้ายๆว่าเออใส่ร้ายป้ายสีป้ายโคลนสาดโคลน
สร้าง ทุกอย่างเลยครับ สร้างมาอย่างเป็นระบบและยาวนานนะครับ
ไอ้นั่นเขาเรียกตอแหลแล้ว <laughs> เอาภาษาผมไม่ได้หยาบนะครับ
อันนี้ภาษาไทยดั้งเดิม
พี่น้อง โกหกกับตอแหลไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ตอแหลหาวิธีสารพัดในการใส่ร้ายเล่าเป็นระบบทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก เรียกว่าวิชาตอแหล ซึ่งใช้ได้ผลมา ตั้งแต่ยุคพันปีก่อนแล้ว และเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ ปีดีฆ่าในหลวงกษัตริย์พระองค์ฆ่าในหลวงเองหรอกปีดีฆ่าในหลวง
เขาก็ใช้วิธีเดิมๆนะมาทุกวันนะแต่ประชาชนบางทีก็ยังหลงเชื่ออยู่นะ
เออมัน
บางทีหลงหลงไปกับประเด็นพวกนี้อยู่
ครับ
มันมันก็แปลกนะ ผมก็งงนะว่าบางคนเข้าป่ามาแล้วบางคนก็เรียนจบนะ
ครับ
ระบอบทักษิณทุนสามานมันมีด้วยแล้วมึงไปเรียนประเทศอเมริกาอเมริกาเป็นทุนไหมโคตรจะทุนเลย
ครับผม
จีนคอมมิวนิสต์เป็นทุนก็ยิ่งกว่าทุนอีกคุณไปดูประเทศจีน
ครับ
ใช่ไหมแล้วมึงไปคบกับจีนทักษิณเป็นทุนสามาน
ครับ
ไอ้ทุนสามานคือทุนที่มันเลวร้ายชั่วร้ายเอาคนมาเป็นทาส
ครับ
ครับผม
ไอ้ประเภททุนดาวเทียมมันจะสามารถตรงไหนวะไม่สามารถได้รับสัมปทาน แล้วไม่ให้สัมปทานจะให้ทำอะไร
แล้วก็มีคู่แข่ง
สัมปทานก็ต้องไปประมูลใช่ไหม
ครับ
ครับผม
มันก็เป็นเรื่องแปลกว่าคือทำเป็นตุเป็นตะแล้วตอนนี้ก็คือ ผมว่านะไม่รอดหรอก ไม่รอดเป็นพระเป็นเจ้าก็ยังไม่รอด
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมาถึงขั้นแล้วครับว่าที่น่าแปลกที่ผมถือว่าถึงวิกฤตเพราะว่ามันเจรจาไม่ได้
อืม
มันไม่ยอมเจรจา ขนาดว่า เป็นพระเป็นเจ้าบวชมาตั้งนานแล้วนะ ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
ครับ
อุตส่าห์ไปนอนให้ดูว่าเนี่ยนะขาดำแล้วนะเป็นเบาหวานมันบอกขาดำทำไมหน้าไม่ดำมันจะดูถูกไปถึงไหนวะกูถามมึง
เขาเขาเขาค่อนข้างเก่งในการหาประเด็นนะครับพูดถึง
เออ มันก็ต่อแต่แต่คือว่าไปเรื่อยคือทำเหมือน เขาเป็นธรรมกายไปเรียกเขาจานบินอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าขอโทษนะครับต่อให้สันตะปาปามาอยู่เมืองไทยต่อให้ดาไลลามะอยู่เมืองไทยต่อให้คุณว่าเหลือไหมฮะ
คงไม่เหลือ
คนไหนถ้าไม่ไปเป็นพวกเขานะครับ ถ้าไม่ไปเป็นพวกเขานะเขาไม่นี่หรอกครับ คุณจะดีแค่ไหนเขาไม่ได้สนใจนะ
เออ
เพราะฉะนั้นจริงๆนะครับคือว่า เขาทำเหมือนกับว่าเขารักศาสนา ไอ้อะไรว่าไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยปกป้องมึงปกป้องอะไร
ครับ
คุณไม่ได้ทำลายศาสนาคุณทำลายความเป็นคนของคนอื่นด้วย
ครับ
คุณไปไล่ล่าเขาอ่ะ คุณไปดูถูกเหยียดหยามเขา แล้วผมถามว่าขอโทษนะครับคุณได้ขี้ตีนของธรรมกายหรือเปล่าที่คุณพูดทุกวันเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยที่สุดถ้าเปรียบเทียบกันนะ เขายังอยู่ในร่องในรอย
ครับ
เขามีกฎระเบียบเขาไม่มายึดอำนาจแบบพวกคุณนะ
ครับ
เขาไม่มาเที่ยวให้ร้ายคนนู้นคนนี้ เขาไม่มาทำลายเศรษฐกิจสังคมและอนาคตลูกหลานเหมือนพวกคุณ พวกคุณทำเต็มที่แล้วครับแล้วไปลามปามเล่นงานคนอื่น เพราะฉะนั้น ไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ย มันอ้างว่ามันรักษาศาสนาพุทธใช่ไหม
ครับผม
แต่มันยกย่องการยึดอำนาจมันนับถือศาสนาพราหมณ์คือนับถือภูมิพล
ครับ
ภูมิพลเป็นพุทธไหมผมว่าไม่ได้เป็นเลย เพราะภูมิพลเนี่ยไม่มีความเมตตา ไม่มีความกรุณาไม่มีอุเบกขาไม่ใช่เป็นพรหม
ครับ
ไม่ใช่เป็นมนุษย์ด้วยใจไม่ได้สูง เห็นคนอื่นได้ไม่ดีเห็นคนอื่นดีไม่ได้ ภาษาพระเรียกว่าเป็นพวกอสูรกาย คือเป็นพวกที่มัวเมาในอำนาจ ทำไมล่ะครับสองคนคนนี้ รถหรู แล้วใครรวยที่สุดในโลกจริงไหม
ครับผม
เอาระหว่างสมเด็จช่วง วัดปากน้ำกับภูมิพลคุณว่าใครรวยกว่ากันเออเอางี้
อ่า ครับผม
ใครจะรู้กว่ากัน
ครับ
ใครมีรถมากกว่ากัน
ครับ
ใครรถแพงกว่ากัน ถ้าสมเด็จช่วงรถหรูภูมิพลต้องเอาไปประหารแล้วรถแม่งโคตรจะโคตรหรูเลยแล้วมารถติด ใช่ไหม
ครับ
ครับมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับ
แล้วรับบริจาคเนี่ยฟอกเงินถามว่าระหว่างพระธรรมชโยนะผมไม่เชื่อว่าฟอกเงินแต่ภูมิพลผมไม่เชื่อว่าไม่ฟอกเงินนะเอาไหมล่ะ
ค่อนข้างจะชัดเจนนะ
ผมเชื่อว่าธรรมชโยไม่ได้ฟอกเงินเพราะไม่จำเป็นครับ
ครับผม
เขาได้เงินมาเยอะบางคนเนี่ยมันต้องให้ส่วนตัวเขาชอบ
อืม
เขานับถือศรัทธาพระก็ส่วนตัวไปแล้วเขาโอนเข้าวัด
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสร้างมหาศาลเลยคนมาศรัทธาเพราะให้แล้วมันเห็นว่าทำแต่ให้ภูมิพลให้เพราะว่ากลัวว่ามันจะหาเรื่องแบบหมอหยองเนี่ยก็เลยต้องให้ ไม่ให้เดี๋ยวตาย
ครับผม
มันเป็นลักษณะมาเฟียนะ
ไล่ฟอกเงินผมบอกตรงๆนะ ผมว่าภูมิพลเนี่ยรวยกว่าที่ฟอกมันบอกอีก แต่จะฟอกเงินยังไงธนาคารสวิสตอนหลังเห็นว่าย้ายมาสิงคโปร์เพราะสวิสเขาจะไม่รับแล้วสวิสเขาอยู่ประชาคมยุโรปเขาบอกว่าห้ามฟอกเงิน
ครับ
เห็นสมเด็จพระเทพของผมเนี่ยนะมาสิงคโปร์ขนมาเยอะเลยแล้วตอนนี้พ่อไม่รู้จำรหัสได้หรือเปล่า ใครฟอกเงินจริงไหมครับ
ครับผม
ขนาดรวยสุดโลกคุณยังไม่กล้าพูดแล้วคุณฟอกเงินหรือเปล่าผมถาม คนที่รักภูมิพลผมถามพูดคำหนึ่งนะ
ครับ
ทำไมไม่ประกาศว่าในหลวงรวยสุดในโลกฮะ ทำไมไม่ประกาศ
อันนี้ต้องฟ้องหนึ่งหนึ่งสองไหมครับ
ฟ้องอะไรคือทรงเป็นพระอาชียะใช่ไหม
ครับ
พระราชนิพนธ์เพลงไม่รู้กี่ร้อยพันเพลง อันนั้นก็เก่งการหาใจพัฒนา นะฝนเทียมฝนหลวงรู้ไปหมดเลยคุยกับนางเมขลาจะตกเมื่อไหร่ ขนาดฝนจะตกฟ้าเพื่อนรู้หมดเลยนะ
ครับผม
แล้วผมถามว่า ความสำเร็จของมนุษย์ในยุคทุนยุคปัจจุบันคือรวยที่สุดจริงไหม
ครับผม
บางทีเพื่อนคุยกันเนี่ยไอ้คนไหนรวยโอ้ยคนนี้แม่งรวยไหม
ครับการยอมรับนับถือ
มีม่งมีบ้านเออ ก็ในหลวงรวยก็ประกาศว่า ประกาศ สำนักพระราชวัง ในพระบรมราชโองการ ให้ประกาศว่า ในหลวงรวยที่สุดในโลก การที่ฟอบบอกว่ามีสามสิบห้าพันล้านไม่จริง
ครับ
มีมากกว่านั้น หนึ่งพันเท่าว่าไปเลยนะ
ครับผม
ละเอียดแจงไปเลย
ครับ
นักการเมืองมันเลวทรามต่ำช้ามากใช่ไหม
ครับ
ก่อนรับตำแหน่งมันแจกแจงบัญชีทรัพย์สิน
ครับ
ในหลวงแม่งโคตรดีแต่ไม่เคยแจกแจงถ้าใครไปแจกแจงติดคุกไหมพี่น้อง
ติดคุกครับ
นักการเมืองมันเลวระยำบัดซบ ก่อนรับตำแหน่งต้องแจ้งหลังรับตำแหน่งต้องแจ้งถ้างอกออกมา ถ้าไม่ใช่พวกในหลวงแม่งยึดทรัพย์เลย
ครับ
ทักษิณโดนยึดเท่าไหร่สี่หมื่นกว่าล้านใช่ไหม
ครับผม
ถ้าประชาธิปัตย์ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
ประชาธิปัตย์แม่งมาไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
จนชิบหายพอออกไปปุ๊บแม่งรวยฟู่ฟ้าไม่เป็นไรครับทักษิณรวยอยู่แล้วมาเล่น แม่งยึด
ครับ
มันรวยอยู่แล้วมาเล่นการเมือง ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยหุ้นมันโตขึ้นเอง
ครับ
ทีแรกหุ้นทักษิณโตประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามหมื่นห้าพัน งอกเป็น เจ็ดหมื่น อันนี้คือความผิด แต่ของภูมิพลที่กลับไม่ผิด เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะของการ ตอแหล
ครับ
เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น
ครับ
ทั้งทั้งที่ผมไม่ได้ว่าภูมิพลผมว่าสถาบันกษัตริย์แบบนี้
ครับ
เป็นสถาบันที่ตอแหล ว่าคนอื่นโกง
ครับ
แต่ตัวมันโกงที่สุดในประเทศนะครับ
ครับ
คุณว่าจริงไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าคนอื่นเป็นนักการเมือง แต่ตัวมันคือนักการเมืองอาชีพจริง
เล่นการเมือง
ถูกต้อง
ๆมันเล่นการเมืองตั้งแต่มันเกิดตั้งแต่มันยิงพี่มันวันแรกแล้วมันเล่นการเมืองมันยิงพี่มันแล้วบอกปีนี้ฆ่าในหลวง
เล่นการเมืองมาตลอด
เอาพยานมาประหารหมดเลยเล่นการเมืองไหม
ครับ
แล้วเล่นสกปรกด้วย
มันเล่นการเมืองก่อนทักษิณเกิดนะมันเจ็ดสิบ
ทุกรูปแบบ เล่นเล่นทุกรูปแบบ
ทักษิณเกิดสองสี่เก้าสอง ภูมิพลยิงพี่สองสี่แปดเก้า
ครับ
เขายิงพี่เขาก่อนทักษิณเกิดสามปี
อืม
ครับ
เขาเป็นนักการเมืองก่อนทักษิณเกิด สามปีนะ แล้วใครเป็นนักการเมืองอาชีพ
ครับ
นักการเมืองที่เลวที่สุดคือระบอบกษัตริย์เพราะมาเล่นการเมืองทุกวันจริงไหม
ครับ
ไม่เคยหยุดเลยครับคุณดูข่าวสองทุ่มมีหยุดบ้างไหม
ไม่มี
หาเสียงตลอดเลย
ครับ
ทหารเล่นการเมืองให้คุณเล่นไหม
มุมจอทีวีจะต้องมีตาอะไรบ้าง
มึงจะมีไปทำไมขอโทษนะครับผมไม่ได้ว่านะ ถ้าคุณตานั้นเปลี่ยนจากพปลสก เปลี่ยนเป็นซัมซุงกาเล็กซี่คุณได้เงินเท่าไหร่
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเปลี่ยนเป็นโตโยต้าก็ได้ เปลี่ยนเป็นเบียร์สิงห์เบียร์ช้าง
ครับ
เบียร์กระทิงแดงก็ได้นะ เอ่อฮอนด้ามิตซูบิชิโซนี่ติดไปเลยคุณได้เงินเท่าไหร่
ครับ
ไอ้ติดตาเฮงซวยนี่ติดทำไม ตาของพวกกบฏยึดอำนาจใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
จะติดไปทำบ้าเลยมันหรูไหมล่ะ มีอะไรให้โฆษณา
ครับ
เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่มันเกิดนะก็คือว่า ตัวเองอะทำทั้งหมด
ครับ
ไปให้ร้ายคนอื่นไปสร้างอย่างที่คุณยังบัตรบอกไปสร้างภาพปีศาจให้คนอื่น ที่แท้ตัวเขาเองอะผมว่ามีความเป็นปีศาจมากกว่าคนอื่นนะ
ครับ มีความซับซ้อนย้อนแย้งอยู่ในตัวเอง
และไอ้คนที่ทำลายศาสนาพุทธมากที่สุดก็คือ ระบอบภูมิพลนี่แหละ
ครับ
เพราะอะไรครับ คนโบราณบอกเวลาเข้าวัดเข้าวาให้รู้ดีรู้ชั่ว ใช่ไหม
ใช่ครับ
เกิดเป็นคนต้องรู้ถูกรู้ผิด
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ครับผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด
ขาวเป็นดำ
มาจากการเลือกตั้งผิดหมดเลยมาจากการยึดอำนาจถูกหมดเลย
ครับ
ตรวจสอบได้บอกผิดหมดเลยทำตามนโยบายผิดหมดเลยแล้วเลือกตั้งเป็นพ่อมึงจริงไหม
เขาสามารถ
พรรคการเมืองเสนอนโยบายทำตามนโยบายผิดหมดเลย
เขาทำให้ขาวเป็นดำได้
ไอ้นี่เรียกว่าถิ่นกาขาวหรือเปล่า
อาจจะใช่
ใช่ไหม ไอ้นี่แหละครับคือการทำลายศาสนาตัวจริงคือ ทำให้คนไม่รู้ถูกรู้ผิด ทำให้คนเห็นเรื่องผิดเป็นเรื่องถูกแล้วเห็นเรื่องถูกเป็นเรื่องผิด มาจากการเลือกตั้งผิดหมดเลยซื้อเสียงไม่ดีทุจริตมาจากการยึดอำนาจถูกหมดเลยครับพี่น้องผมมาเพื่อความสงบ จากความวุ่นวายที่พวกผมก่อขึ้นเอง เวลาไปแก้ปัญหามันไม่ได้แก้ยากนะครับ
ครับ
มันจ้างคนมาสร้างความวุ่นวายพอถึงเวลาบอกเฮ้ยจบงานกลับบ้านจบ
ครับ
นี่แหละครับการสร้างความสงบ
ทำให้ประชาชนเห็นกงจักรเป็นสองดอกจิก
<laughs> คืออย่างนี้เมื่อกี้พูดถึง การแจ้งบัญชีทรัพย์สินอย่างนี้ต่อไปรอสิบขึ้นนี่ต้องมีการแจ้งทรัพย์สินไหม ครับ คุณลุงสนามหลวง
รอสิบแล้ว ผมว่ามันจะมีปัญหา คือจริงๆอะนะ กฎหมายพวกเนี้ยถ้าคุณไปบอกให้เขาแจ้งคุณก็โดนหนึ่งสองแล้ว
ครับ
เหมือนที่บางคนว่าทำไมทักษิณไม่เซ็นอะไร ไอ ซี ซีนะ
ครับผมครับ
ศาลอาญาระหว่างประเทศเซ็นไม่ได้เซ็นก็โดนหนึ่งสอง
ครับ
คุณต้องเข้าใจนะโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง กษัตริย์ไทยไม่ใช่กษัตริย์นะครับแต่มันเป็นเทพ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้บังอาจนะ อย่าสบตาให้ก้มต่ำมองดูขี้ฝุ่นมองดูดิน
ครับ ครับ
นะ
มองดูปลายตีน
มองดูปลายตีนตัวเอง
ครับ
ห้ามเงยหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณไม่มีสิทธิ์จะไปตรวจสอบแล้วเพราะเขาเป็นเทพ
ครับ
ถ้าคุณทำให้เทพขัดใจคุณจะเดือดร้อน
ครับ
อันนี้มันเป็นอย่างนั้น
คือเทพนี่ทำอะไรเขาว่าไม่มีผิดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คุณมีหน้าที่เดียวครับ
ครับ
คือคุณต้องบูชาเทพ
อ๋อ
กษัตริย์ทรงไปที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้
ครับ
คือมันเป็นคติฮินดูอ่ะฮินดูมันมีอย่างเดียวนะครับ
ครับ
คุณต้องไปที่เทวาลัยไปบูชา
ครับ
ขอโทษนะครับ เหมือนศาลพระพรหมเอราวัณ
ครับ
คุณต้องไปบูชาแล้วก็ไปขอ คุณว่า จะบอกคุณถ้า ข้าพเจ้าสอบอันนี้ได้นะหรือข้าพเจ้าไปทำความระยำบัดซบนี้สำเร็จนะข้าพเจ้าจะเอาอะไรมาถวายก็ว่าตามนั้น
ครับ
คุณจะต้องบนคือให้สินบน
ครับอ๋อเหมือนเอาเงินไปถวายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ข่าวสองทุ่มไง
ครับ
มึงเอาเงินไปถวายเพราะว่าท่านไม่อยากได้ม้าไม้ไม่เอาช้างไม้ไม่เอา
ครับ
เอาเงินครับ
เอาเงินสดๆเนี่ยครับ
เอาเงินเป็นเช็ค
ครับอ๋อเอาเป็นเช็ค
แล้วก็ต้องเป็นเจ็ดแปดหลักขึ้นไป
ครับ
ตามวันนั้นนี่ไม่ได้นะมีมีปัญหานะเออ
ครับ
ไม่สมศักดิ์ศรี
แล้วบางทีก็รับไม่เยอะ
ไม่สมเกียรติ
อย่างพวกโรงเรียนบ้านนอกบ้านนอกจัดงานที่ตายได้เงินมาสามพันห้าพันก็เอาครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ว่าอย่างน้อยกูเคยไถมึงครั้งหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมคุณดูข่าวที่สองทุ่มดีๆนะ
ครับ
บางทีสงสารชิบเป๋งไอ้ สมาคมอะไรเขาไม่รู้เล็กๆน้อยๆนะไปจัดงานที่เป็นที่ตาย
ครับ
ยังกาชาติเอามาถวายถวายท่านพ่อมึง บางทีได้มาสามพันแปดพันบางทีจัดจัดบางทีขาดทุนจะต้องมาถวายอีก แล้วไม่บาปคุณรับไป
บางทีก็
ไม่ไม่ไม่งั้นมันเสียหน้าไง
ได้ยังไง
ครับ
ทีนี้มันก็สร้างความสัมพันธ์คือบางคนก็แปลกนะ ทั้งทั้งตัวมีอยู่แปดร้อยไปให้ประเทศห้าร้อย เมื่อให้ทำไมวะบอกว่าเป็นบุญให้มันจะเป็นบุญได้ยังไง
ครับ นี่ประเด็นอย่างนี้เนี่ยผมเคยเจอพวกข้าราชการเนี่ยเขาบอกว่าเขาอึดอัดใจมากที่เขาต้องไปรีดไปไถประชาชนเนี่ยเพราะเขาก็ต้องทำส่งเป็นทอดๆไป อย่างเงี้ย
เออ ผมไม่ต้องประชาชนแล้ว ประชาชนข้าราชการด้วยนะที่เขาบอกโควต้าเฮ้ยอำเภอนี้จังหวัดนี้นะ
ครับ
เอาเสื้อสีฟ้าไปขายนะ
อ่าฮะ
สามร้อยตัวแล้วผมไปเจอลูกค้า ผมทำงานติดต่อลูกค้า ลูกค้าให้เสื้อสีฟ้าผมมาสิริกิติ์สกฮะ
ครับ
ผมถามว่าเจ๊ทำไม เจ๊ได้มาพันตัว <laughs> ตัวสามร้อย ธนาคารยัดเยียดมา เพราะว่าเราก็ต้องคุยกับธนาคารได้ โอ ดี ได้เปิดแอล
อ่า
ส่ง แอล ซี ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ธนาคารก็รับมาตีเป็นแสนแสนตัวนะ
ครับ
แล้วคุณคิดดูตัวละสามร้อยแม่งลงทุนตัวละไม่ถึงร้อย
ครับผม
เสร็จแล้วไอ้ที่ลงทุนนี้ไม่รู้ไปไถผ้าเข้ามาหรือเปล่า ไปบีบคอไอ้พวกนั้นเสด็จพระกุศลฟรีหมดนะ
ฟรีหมดครับ
เออฟรีหมดเนี่ยนะแล้วก็ไป บีบคอไอ้ธนาคารกรุงเทพใหญ่ใช่ไหมวะ เอาไปเลยสองแสนตัวกสิกรเล็กหน่อยเอาไปแสนห้า ไทยพาณิชย์ไอ้พวกเดียวกันไว้เอาไปแสนหนึ่งฮะ
ครับ
เป็นตัวนะครับแล้วมึงก็ไปรีดกับลูกค้าดูดิว่า เจเจเออเฮียเฮียช่วยหน่อย
ครับ
บริษัทเฮียใหญ่เอาไป ห้าพันตัวแล้วกันนะอันนี้เล็กหน่อยไปห้าร้อยตัว
ครับ
มันบีบแล้วไอ้พวกนี้ก็ไปแจกผมก็ไปติดต่อลูกค้าเขาให้ผมมาคนนั้นสาม อันนี้แหละครับผมถามว่าอันนี้คือบุญเหรอครับ
ครับ
แล้วคุณผมถามว่าคุณไม่เอาได้ไหม
ถ้าปฏิเสธไปนี่
ฉันไม่เอาหรอกฉันไม่เห็นด้วยในหลวงยึดอำนาจได้ไหมฮะ
หนึ่งหนึ่งสองครับ
ผมไม่โดนกระทืบไป
หนึ่งหนึ่งสอง
เออ ไอ้ตรงนี้แหละครับมันบังคับคนเนี่ย
ครับโดยวิธีทางอ้อม
คุณไปดูหนังคุณไม่ยืนได้ไหมเดี๋ยวโดนตบกระบาลคุณไม่ยืนอาจจะไม่มีความผิดแต่คนตบกระบาลคุณก็ไม่มีความผิดเหมือนกันจริงไหม
ครับ
เขาทำด้วยความจงรักภักดีคุณจะเสี่ยงไหมถ้าผมไปดูผมก็ยืนนะ
ครับ
ผมก็ยืนผมไม่อยากมีเรื่อง
ใครจะเสี่ยงล่ะครับ
คุณไม่ยืนก็ไม่เป็นไรแต่ผมยืนครับ
ครับ
ไปเจนว่าทำความว่าแต่เผลอผมก็เตะกันขอมกันน่ะ ถ้าได้จังหวะ ผมก็ต้องยอมอ่ะ
ครับ
นะแต่อยู่ตรงนี้ผมก็มีหน้าที่ด่า
ครับ
ก็เท่านั้นเอง
ก็คือมันก็ต้องก็ต้องแทนความรู้สึกประชาชนส่วนหนึ่งเหมือนกันเอ่อเมื่อกี้ที่คุณลุงพูดถึงเรื่องของเนี่ยการไปไถโดยเฉพาะนักธุรกิจการค้าตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ย ทำให้ผมมองเห็นอีกอย่างหนึ่งคือ มันเกิดการบ่นกันว่าเออสมมุติถ้าเกิดไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย เจ้าของธุรกิจก็จะโดนใช่ไหมครับโดนเรื่องภาษีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
แล้ว
อาจารย์พอจะอธิบายได้ไหม
แล้วแต่มันจะหาเรื่อง
ภาษาโบราณเขาเรียกว่าแสดงอาการกระด้างกระเดื่อง
อ๋อครับ
เดี๋ยวมึงก็มีอันเป็นไป
ครับ
ชะตาขาด
อาจจะติดเชื้อเปล่า
ขนาดส่งเงินช้าหมอหยองเลย <laughs> แล้วทำดีเกินหน้าไม่ได้นะไม่ใช่ว่าให้ไม่ให้
ครับ ครับ
ไอ้นี่มัน จัดงานให้เรากษัตริย์มาทั่วโลกถ้ามันจัดเองจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผมไม่ได้ว่าคุณจะรีดจะไถใครเรื่องของคุณนะนะ เพราะว่าทุกคน คุณก็พูดถูกครับ การมีอำนาจบารมีที่แท้จริงไม่ต้องทำไม่ต้องเดินไปหา ปกติขอทานต้องเดินไปตามบ้าน
ครับ
มันมีขอทานคนไหนที่อยู่กับวังแล้วมีคนเอาเงินมาให้มีไหม
ไม่
แสดงว่ามันมีอำนาจจริงๆอ่ะ
ครับ
มันเปล่งรัศมีมันเหมือนพระพรหมเอราวัณทุกคนต้องมาหาพระพรหมมันไม่เคยเดินหามาที่บ้านหรอกมึงต้องมาหามันมันอยู่ตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้น
ครับ
มันอยู่ภูเขาลูกไหนมันก็ต้องไปหามัน เจ้าอยู่ที่ไหนก็ต้องมีคนถอดสังขารครับคุณจะอยู่เชียงใหม่ไซบีเรียคุณก็ต้องเอาเงินมาให้มันจริงไหม ใช่ป่ะ
ใช่
มันก็ถูกครับโอเคว่าเออใช่ แต่ปัญหาหนึ่งก็คือว่านะ คนศรัทธาคุณไม่เป็นไรไม่ได้บังคับผมก็ไม่ได้ว่า จะให้เพราะความเก่งก็ไม่ได้ว่า แต่ทำไมคุณต้องมาทำลายโอกาสของคนอื่นเขา
ครับ
คนที่นับถือคุณก็มีครับและคนที่คุณไปทำลายเขาแต่ละคนไม่เคยมีใครประกาศเป็นศัตรูกับคุณเลยจริงไหม
ใช่ครับ
คนที่คุณทำลายไม่เคยมีใครประกาศเป็นศัตรูกับคุณตั้งแต่คุณไปกำจัดเขาอะ
ครับ
ตั้งแต่ในปีนี้ใครต่อใครชาติชายชุนวันแม้แต่คึกฤทธิ์ปราโมทหลังๆก็คือทักษิณยิ่งลักษณ์แต่ละคนสมัครเองสมัครเองที่เขาทำงานให้คุณนะร่วมมือกันฆ่านักศึกษาเมื่อหกตุลา
ครับผม
คุณประเภทที่ว่า
จิตใจ
คนที่จงรักภักดีกับคุณนะ
ครับ
ไอ้อย่างผมถ้าคุณทำลายผมผมไม่ว่าเพราะผมด่าแม่คุณน่ะโอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันกูเผลอก็เล่นกูกูไม่ว่ามึง
ครับ
แต่คนที่มันภักดีต่อคุณนะนะ
ครับ
แต่ถวายพระพรตลอดเนี่ย ผมถามว่ายิ่งลักษณ์เคยด่าคุณไหม ยิ่งลักษณ์ไปกราบตีลูกคุณคือพระเทพกับไอ้โสมกับไอ้ได้ถั่วใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นนายกไปกราบตีนนะมันทุเรศนะครับ
เพราะยิ่งลักษณ์เป็นน้องของทักษิณ
ผมอายชิบหายนะเป็นนายกไปกราบตีน ประเทศไทยมันป่าเถื่อนนะเป็นนายกไปกราบตีนใครไอ้นั่นไม่ใช่เจ้านะไม่รู้ลูกเจ้า แล้วบางทีเป็นลูกสะใภ้เจ้าซึ่งหย่าไปแล้วด้วย ใช่ไหมหย่าเสียไปแล้ว
ครับ
ใครเคารพผมไม่ว่านะ แต่ทำไมคุณต้องมาทำลายคนที่เคารพคุณคุณทำลายคนที่เป็นศัตรูผมไม่ว่าคุณทำลายผมผมไม่ว่าเลย
ครับ
มึงทำลายกูกูทำลายมึงเออมึงอย่าเผลอกันแล้วกันใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าไอ้นี่เขาจงรักภักดีกับคุณคุณยังทำลายเขาอีก
อืม
เขาอุตส่าห์ทำงานให้คุณเพราะเขาคิดว่าคุณเหนื่อยยากใช่ไหมพระเสโทว่าเอ้ยพ่อเราแก่แล้วว่ากูช่วยทำงาน มึงจะมาเสือกนะ มึงรู้แล้วกูแก่เหรอกูไม่แก่เว้ย อะไรของมึงวะใช่ป่ะ
ครับ
เขาปรารถนาดีกับคุณเขาบอก พระองค์ท่านเหนื่อยยากมามากแล้วข้าพเจ้าจะช่วยทำงาน มึงจะมาเสือกกับกูนะว่ากูแก่วะเหรอ รู้ดีว่ากูอะ มาทำประชาชนกูได้ยังไงฮะถามกูยัง ไอ้แบบนี้มีด้วยเหรอครับ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้พัก